สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องฟ้าพารวย ตอนนี้ฟ้าพารวยอยู่บ้าน แม่ใบฝันแม่นเด้อค่ะ
มันเรียกยังกับ
มาเอาแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ งวดที่แล้วแม่ใบฝันแม่นเพิ่นฝันคิวอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะค่ะ แม่ก็ว่าแม่ก็ได้อยู่เด้อค่ะ ศูนย์หก หกศูนย์ คนนำบ้านก็ได้นำแม่อยู่เด้อค่ะ แต่ว่างวดนี้แม่จะมาฟังแนวทางกับแม่ อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะว่าแม่จะให้แนวทาง ตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ไปเสี่ยงโชคตัวใดเนาะค่ะงวดนี้
โคราชโคราชนี้โคราชนี้ ไป
นี่คือบ้านของคุณแม่ใบเด้อค่ะ บ้านก็น่าอยู่เนาะค่ะคุณแม่คะ
อืมอืม
แม่คะสวัสดีค่ะแม่
นี่เด้อจ้าหวัดดีจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ พา เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะมาตามเอาแนวทางกับแม่เนาะค่ะ
มันคนมาหลายเหรอเนี่ยบ่ฝันนะ
บ่แม่เสี่ยงโชคตัวใดงวดนี้
ยังตัวนี้นะคะ
เบิ่งคุณแม่ใบเพิ่นสิเลือกลอตเตอรี่เด้อค่ะ
อืม อืมอืมอืม
เอาเอาตัวเก่า
อืม
เอาคือว่าซั่นน่ะแม่
มันบ่ออกไหมเขาบ่ฝันเนาะ
อ๋อตาม ตามตัวเก่า
แม่น
โอ้ตามงวดว่าหันฝันได้หนึ่งห้าเก้าเนาะแม่เนาะ
แม่นก็ได้เก้าศูนย์ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้
ค่ะ คุณแม่ก็เลยสิตามตัวเก่ามันบ่ออก
มันบ่ออก แล้วมาหันหัวเอา
อืม แต่ว่าก็ได้อยู่แม่นบ่แม่งวด
อืม
หกศูนย์ศูนย์หก
งาน
คือคิดจั่งใดคือได้ไปซื้อศูนย์หกเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
เอ้า เขาบอกมันได้เขาว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อ คนซื้อก็ซื้อแต่เก่าหั้นแหล้วถ้าเป็นฟ้า
บัดนี้คือว่าเขาว่าชื่อเก้าศูนย์เนาะมันสิมาจากเก้าศูนย์บ่
อ๋อ เจ้าของไปนอนคิด
แม่น
อืม ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภเนาะค่ะ
แล้วหัน
อืมหันเอาติ
ได้สิบตัว หันเอา
ค่ะคุณแม่ โชคดีเนาะแม่เนาะ
แต่ว่าลอตเตอรี่ยายบ่กลับแม่มีแต่หกศูนย์หกใบ
ซื้ออยู่เนาะลอตเตอรี่ก็ได้
เจอศูนย์หกใบโอ้
แต่เสียดายเนาะ
ยห่วงตายไปโอ้ยจะออกหกศูนย์ก็สิซื้อหกศูนย์ติ
ค่ะ
ว่ามันเก้าศูนย์หลายบ่ก็มัก
ค่ะ ค่ะ
เลยเอาเก้าเลยเอาหกศูนย์หลายว่าศูนย์หกเอาเอาน้อยๆยังไม่เสียดาย
ค่ะ นี่เด้อค่ะ ผู้เพิ่นมีโชคมีลาภ เพิ่นบ่
ยายซื้อพ่อแล้วแม่
ยายยังบ่ฝันดอกค่ะ แต่ว่าสิมาเบิ่งว่าคุณยายเสี่ยงโชคตัวใด
บ่บ่ฝัน
ไปฝากไปต้อน เอฟ ซี ซื่อๆค่ะพี่น้องคะ ให้ยายเลือกก่อน
ยายซื้อตัวเก่า
ตัวเก่าเนาะยายเนาะ เดี๋ยวให้ยายเลือกเราจั่งเบิ่งก่อน
เอ้าอันนี้มันเป็นอิหยังอ่ะเป็นท้อง
เออเบิ่งนำยาย
อ้าเหรอเก้าศูนย์จักใบแล้วนี่ขายจังใดล่ะซุ่ม
ส ชุดสองใบค่ะคุณแม่คะชุดสองใบค่ะ
สองใบอยู่ใบร้อยบ่เก้าศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์
ฟ้าพารวยก็มีลอตเตอรี่เด้อค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดสนใจลอตเตอรี่ก็สามารถติดต่อมาทางฟ้าพารวยหรือสั่งจองล่วงหน้าได้ค่ะ
เฮ้
สลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ คุณแม่ใบก็ได้เลือกซื้ออยู่ค่ะ
อืม
สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะ
มันตอกคักแท้เด้สองสองเอาแปลก
พี่น้องคะ โอ้
ๆยายซื้อตัวนี้
ซื้อตัวเก่าเลยแม่
กับตัวนี้ อืมมันบ่ฝันนะ
ค่ะ คุณแม่ยังบ่ฝันค่ะ แต่คุณแม่สิซื้อตัวเก่าไว้
บ่ฝันเลยเอาตัวเก่า
เสี่ยงโชคนำกันพี่น้องคะ นี่เด้อแม่ใบเอามาแล้วสองใบ มาหาปู่ ปู่ว่าปู่เป็นโควิดบ่ กลุ่มเสี่ยง
โควิด ผู้ใด
ปู่ในวัดเนี่ย
เพิ่นปวดแขวบ่ได้เป็นโควิด
ส้มบ่เพิ่นสี่ศูนย์ศูนย์
ปวดแขวบ่ว่าก็คน
ศูนย์ว่าซั่นนี้ไปฟ้าไปทำ
ปวดแขวมื้อนั้นบ้านเพิ่นไหลบ้านเพิ่นผูกคอตายบ่ไปแสนเขา
<laughs> มาผิดมือตัวนี้ว่า โอ้
ลังเข้าไปลังเข้าไปไปกุดเพิ่นเพิ่นก็บ่ติง
ยว่า
เพิ่นทำประตูเข้าไปเจ้า
เพิ่นเจ็บแขวแห้ง
เฮ็ดต้อง งองอยู่เล่าปวดแขวแห้ง
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์บ่มีเนาะใส่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์มีบ่
ส่วนมีอยู่ด้วยค่ะสองใบแต่ว่า
ไป
สี่ศูนย์
บ่แม่นเก้า
เป็นยัง
นี่เลยค่ะ
สี่ศูนย์เป็นสี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
อืม
เอาถ่ายมันก็ได้ดอกแม่
โอ้ชื่อรุ่นนี้เจ้ เก้าสี่ศูนย์บ่มี มันจะเจ็ด
มื้อนี้ติปู ครับผม
ส่วนมากมันสิฝันช่วงใดแม่ ความฝันของคุณแม่
โอ้ยเจ้าก็ว่าต้องงวดเด้อนี่
ปกติมันสิต่องวดเนาะ แต่งวดนี้มันคือสิโดนแท้เนาะ
อืม แนว
มีแต่สี่ศูนย์เก้า
อืมถูกกลับกันเนาะ
งวดนี้สิโดนโดน แต่ว่าบ่แน่อาจสิฝันก่อนมื้อ
ยังว่ามัน มันยังหลายมืออยู่
ค่ะ
แต่ว่าความหมายว่ามันบ่ฝันนั่นล่ะ
ค่ะแม่
เจ้ามาหมดทุกคนแล้วเด้แต่มันบ่ฝัน
ค่ะ
มาหมดทุกหม่องมาหันมัน เจ๊แดงกับลูกสาวครับผู้ใดบ่มานำกันสามคน
ก็ยังบ่ฝันติแม่
แม่นศูนย์ศูนย์หกหนึ่งใช่ไหม
สิได้ขอเบอร์คุณแม่ไว้แหน่เด้อ
หนึ่งบ่มีแล้วเนี่ยคนหนึ่งเบิร์ดแล้วจ้ะ
หกหนึ่งขายดีโพดหกหนึ่ง
โอ้ยลงหมดแล้วบ่ ว่าจะเอาหกหนึ่งนะ หนึ่งหกศูนย์เดี๋ยววัน
หกศูนย์มีบ่
หนึ่งหกศูนย์
มีแต่สองหกศูนย์
เออหนึ่งบ่มีนะ
สามหกศูนย์ เลขสุดมีบ่เอ่ย
มันลืมก็ได้กลับไปเอามาปู
มีแต่ศูนย์หกศูนย์ค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามีความหมายเนาะปูเนาะ
ให้คุณแม่ใบเพิ่นเลือกก่อนเราจั่งเบิ่ง
โอ้ยเอาซ้ำนี่ละอืมบ่
เอาสรุป
มีตัวมากได้บ่ได้
มันบ่มีโตที่คุณแม่
อืม
อยากได้เนาะค่ะแต่คุณแม่อยากได้อันหนึ่งเก้าสี่ศูนย์
เอาตั้งไว้ฮะ อืมเนี่ย แม่น
มันบ่มีคุณแม่ก็เลยเอา คุณแม่เอาตัวนี้พร้อมเจ็ดเก้าศูนย์เอาเลขท้ายเจ็ดเก้าศูนย์พี่น้องคะผู้ใด อยากมีโชคมีลาภถูกเลข
ต่อกัน
ถูกรางวัลใหญ่ๆกับคุณแม่ใบเด้อค่ะนี่เด้อแนวทางของคุณแม่ใบเด้อค่ะ
สอกหมันเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ
แคปหน้าจอไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาล
บ่ในฝันผู้ใดก็มาแต่ถามว่าฝันไปบ
โชคดี่มันๆเด้อพี่น้องงวดนี้เด้อค่ะ
เนาะ อืม
ขอบคุณแม่ใบหลายๆเด้อค่ะ
ปวดแขวจ้อแขวแขวร้อนแขวหักเขาว่าถอนให้
เอา
บ่ออกประจันเขาแล้วมือวันพระ
ปวดก็บ่ถอนให้ดอก
โฮเข้าไปย่านเพิ่นผูกคอตายคือผู้นั้นไหม
อืม
เอา
ถ้าเครียดก็มีเด้เนาะเครียดคักๆ
อืม
ชื่อเล็กบ่ถือมื้อนี้เป็นไปทั่วเด้
เอาเลขเพิ่นบ่ได้เข้าบ่แม่ว่าค่ะเลขเข้าบ่
นะ เขายังเรียกเพิ่นเขา
เลขเพิ่นเข้าอยู่บ่แม่นบ่
หกศูนย์ของเพิ่น
เข้าอ่ะคุณแม่คะขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
อ่ะ
ต้มเนื้อ
ฮะ
ต้มเนื้อจ้า
ร้อยหนึ่งจ้ะ
คุณแม่แกงเห็ดขมบ่นี่แม่
เออแกงเห็ดขมสิอิ่มนะ
บ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว
อันนี้คุณแม่ใบเด้อค่ะ
ฮะ
มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับฟ้าพารวยในเด้อพี่น้องค่ะ
เนี่ยนี่สมเนี่ย เท่าใดอ่ะ
ให้ได้มีกำลังใจเนาะค่ะ
ร้อยหนึ่งพอดีเบิด
โอ้จะบ่มีน้ำใจเนาะ
ไปตามหาเอาแนวทางตัวเลขเด็ดๆความฝันดีๆเนาะค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้า
โอ้
อาจารย์ดังๆให้กับเอฟ
ยเงินแค่รอบหน้าพะนะ
ซีแฟนช่องเด้อค่ะ ไปหาเสี่ยงโชคในงวดวันที่หนึ่ง
ว่าอยู่ดอก
มิถุนาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ มีโชคเด้อค่ะงวดนี้ให้ร่ำๆรวยๆโชคดีมันหมานเด้อค่ะพี่น้อง
ยังเดาสุดท้ายมาให้เพิ่นแน่เนาะ
ฮอดอยู่ที่แรก
ค่ะงวดนี้
โค้งไปพุ่นมาพี่พอดี
มันหมานนำกันค่ะ
ย่างเดียว
ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง
แกงเผ็ดนี่เห็นบ่แกงเผ็ดขมคักๆ
เนี่ยก็แกง
เดี๋ยวถ้าคุณแม่ใบฝันจังมาตามเนาะค่ะ
ยายเราแกงไว้
ยังว่าซื้อลอตเตอรี่
เพราะว่าความฝันของคุณแม่ก็
มันหมานเด้อมันหมานเด้อ
ถือว่าโชค
สาธุ
ฝันดีเด้อค่ะ คนฝันคิวเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ข้อสำนีก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ
มีหลายใบปานนี้ติ